นกันหน่อยไหมคุณลูกน้ำ
ดีเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการลุยหาเสียงของพรรคต่างๆนะคะ เหลือเวลาอีก สามสิบนิดๆวันแล้วนะคะ
เดือนกว่าๆนะ
เพื่อเรียกคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากภูมิใจไทย เดี๋ยวไปดูที่พรรคโอกาสใหม่บ้างเริ่มที่คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เลย หัวหน้าพรรคนะคะก็นำทัพไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดประกาศนำโมเดลบริหารนำการเมือง ใช้พัฒนาพื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างคุณนิสา หรือนางสาวสุทธิการสิทธิประภากูล รองนายกอบจร้อยเอ็ดเป็นตัวแทนของพรรคลงสู้ศึกเลือกตั้งพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขตสี่เพราะว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในพื้นที่อยู่แล้ว มีความรู้ตั้งใจทำงานการเมืองเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง กับสโลแกนปลดล็อกคนอีสานสร้างโอกาสใหม่ก็มีชื่อพรรคอยู่ในสโลแกนด้วยนะคะ
อาครับ
อันนี้ก็เป็นการหาเสียงที่ร้อยเอ็ดของพรรคโอกาสใหม่นำทีมโดยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นั่นเองนี่เลยค่ะบรรยากาศก็คนแน่นๆนะคะที่ร้อยเอ็ดเพราะอย่างที่บอกว่า
โอ้ คึกคักนะ
ใช่ผู้สมัครก็คือเป็นรองนายกอบจร้อยเอ็ดอยู่แล้วคนในพื้นที่นะคะก็มีการทักทายพูดคุยถูกต้องเลยนะคะ
โอ้ คนคุ้นเคย
อ่ะไปต่อกันกลับมาที่ภูมิใจไทย
ครับ
อีกทีหนึ่งแกนนำพรรคภูมิใจไทยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนี่ท่านนี้นะคะก็รับผิดชอบดูแลสนามเลือกตั้งสิบสี่จังหวัดทางภาคใต้ในฐานะคนใต้นะคะมองตามที่โพลระบุว่ากระแสนิยมของพรรคอะไรล่ะทางภาคใต้ที่หลายคนเขาก็กังวลเรื่องกระแสกัน
โอ้ ประชาธิปัตย์นี่แหละ
ถูกต้องแน่นอนว่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญทางภาคใต้ว่าจะนำพรรคอื่นหรือไม่ผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านพิพัฒน์บอกว่ากังวลหรือเปล่านะคะคุณพิพัฒน์บอกว่ากังวลบ้างแต่ไม่มากเพราะว่ามั่นใจในตัวของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังเชื่อว่าพี่น้องทางภาคใต้เชื่อมั่นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่สามารถทำได้จริงไม่ใช่นโยบายเพ้อฝันแถมสถานการณ์ต่างๆก็เปลี่ยนไปจากอดีตแล้วด้วยเชื่อว่าพี่น้องคนใต้จะเลือกภูมิใจไทยและยังเชื่อว่าจะได้สสภาคใต้อย่างน้อยสามสิบเอ็ดที่นั่งไปเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ
อา ครับ
ผมคิดว่าวันนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับ คงเข้าใจดีว่าอะไรที่พรรคภูมิใจไทยเรานำเสนอและอะไรที่เมื่อนำเสนอแล้วเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ จริง ไม่ใช่ พูดแล้วก็ มันเป็นโครงการอยู่ในอวกาศซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงเลย
ชัดเจนนะคะ
ครับ
มั่นใจในพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวไปต่อกันนะคะกับการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคปวงชนไทยบ้างนี่เลยคุณเอกสิทธิ์คุณานันทกุลหรือคุณอาร์ตนะคะ
ครับ
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดปากน้ำไทยบ้านสมุทรปราการดิฉันเพิ่งไปมาเองที่นี่
โอ้เป็นยังไงบ้างคุณ
สวยงามมากคุณต้องไปเดินนะตลาดน้ำสวยๆทีนี้อ่ะพูดถึงเรื่องของการ
โอ้ <laughs> พูดพูดถึงเรื่องคนดีกว่า
การหาเสียงของเขาก่อนเออเราจะนอกเรื่องกันแล้วนะคะ
เออ
คือคุณอาร์ตก็ไปช่วยหาเสียงให้กับคุณวาหรือว่านางสาววชิราพรสุรหิรันพลนะคะผู้สมัครสสเขตหนึ่งสมุทรปราการเบอร์หนึ่งพบปะพูดคุยพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหาเศรษฐกิจปากท้องในพื้นที่ เขาก็ว่ากันว่า feedback การตอบรับจากประชาชนนะคะ โอเคเลยนะคะ ซึ่งคุณเอกสิทธิ์เนี่ยคือเคยเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะคะ
อ๋อก็ก็ต้องเข้าใจแรงงานน่ะเนาะ
อ่าเรื่องแบบนี้เลยก็เลยระบุบอกว่าพรรคปวงชนไทยเสนอตัวเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเน้นเรื่องปากท้องความเหลื่อมล้ำแรงงานนอกระบบผู้สูงอายุการสร้างโอกาสทางอาชีพให้ประชาชนพร้อมกันนี้ก็ผลักดันนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพให้แรงงานนอกระบบเข้าถึงแหล่งเงินทุนและสวัสดิการที่เป็นธรรมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่มีการประกาศออกมาก็คือปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์อย่างจริงจัง
อืม โอ้นี่ก็เป็นนโยบายแห่งชาติอยู่นะสแกมเมอร์เนี่ย
ใช่ใช่รอบนี้นะคะหลายพรรคเนี่ยก็คือมีการชูเรื่องนี้แล้วก็มีการแบบพูดถึงนโยบายในการปราบปรามแบบเอาเรื่องอยู่เลยต่อกันที่พรรคพลังประชารัฐกันบ้างนี่เลย
โอ้โหพรรคนี้หลายคนจับตาเพราะหลังจากที่บิ๊กป้อมเนี่ยถอนตัวไปนะ
ค่ะ อ่านะคะตอนนี้ก็กุมบังเหียนโดยแม่ทัพหญิงอีกหนึ่งท่านนะคะนางสาวตรีนุชเทียนทองและดรหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ไปแถลงนโยบายพรรคอย่างเป็นทางการกำหนดการทำงานภายใต้สามเสาหลักคือมั่นคงฟื้นฟูและดูแลตอบโจทย์ปัญหาปากท้องความมั่นคงความเดือดร้อนประชาชนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกพร้อมชู สิบสอง นโยบายเรือธงแก้ปากท้องเสริมความมั่นคงซึ่งคุณตรีนุชยืนยันนะคะว่าทุกนโยบายดำเนินการได้จริงและจะไม่เป็นภาระงบประมาณของประเทศด้วยหลายนโยบายเนี่ยเป็นการต่อยอดจากโครงการที่เคยดำเนินการแล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นจำกันได้นะบัตรประชารัฐเอ็กซ์ตร้า
อ่า
จะเพิ่มเงินซื้อสินค้าจำเป็นจาก สามร้อย บาทเพิ่มให้เป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนรวมถึงโครงการสูงวัยประชารัฐให้เงินช่วยเหลือแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุโครงการมารดาประชารัฐดูแลแม่และเด็กกลุ่มเปราะบางตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงอายุหกขวบค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะนี่ใครโกงใครเทาเอาให้หนักโทษหนัก
นี่ แม่
อืม
ก็ต้องบอกกันว่ารอบนี้เนี่ยจะเทาไม่เทายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่การเลือกตั้งสีเทาเราไม่เอานะฮะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยหลายพรรคก็เริ่มมีการตั้งวอร์รูมกันแล้วว่าเนี่ยใครโกงบ้างใครจับใครซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันบ้าง
ค่ะ อืมอืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ